ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาพบกันในยามเช้านะครับกับการเรียนรู้อัลกุรอานเรียนตัฟซีรอัลกุรอานทำความเข้าใจคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงประทานไว้กับเรานะดังที่เป็นที่รู้กันนะพี่น้องว่าคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยคือคัมภีร์เล่มสุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับนบี ท่านสุดท้าย โดยทำมาให้กับประชาชาติที่เป็นประชาชาติสุดท้ายเหมือนกันที่เราได้รับ เกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ให้เราเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดนะอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่ากุนตุมค็อยรอุมมะฮ์อุคริญัตลินนาสตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันฮาวนะอะนิลมุนกัรพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดนะ อุคริญัตลินนาสเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดที่ถูกส่งออกมานะให้กับ จากบรรดามนุษย์ทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นเราคือกลุ่มชนที่ประเสริฐที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงคัดสรรอัลลอฮฺตะอาลาทรงเลือกเฟ้นนะแต่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึง เกณฑ์ในความประเสริฐของเราว่าบอกต่อมาว่าหลังจากที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ากุนตุมค็อยรอุมมะฮ์อุคริญัตลินนาสพระองค์ก็ได้ตรัสต่อมาว่าตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันฮาวนะอะนิลมุนกัรพวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้ใช้กันให้ทำความดี นะ วะตันฮาวนะอะนิลมุนกัรแล้วก็ห้ามปรามกันในเรื่องของความชั่วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ หนึ่งในการที่เราอยากจะเป็น ผู้ที่ได้รับค็อยรียะห์ตรงนี้ผู้ที่ได้รับความดีงามตรงนี้เนี่ยก็คือการที่เราต้องเอาสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงสอนเราทรงบอกกับเราในอัลกุรอานและก็ในหะดีษมาตักเตือนกันนะตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันฮาวนะอะนิลมุนกัรตักเตือนกันในเรื่องของความดีงามแล้วก็ห้ามปรามกันในเรื่องของการออกห่างจากสิ่งที่เป็นความชั่ว วันนี้เรามาถึงอายะที่199นะซึ่งเป็นอายะสองอายะสุดท้ายนะ199กับ199กับ200นะแล้วเราก็จะสิ้นสุดซูเราะห์อาลอิมรอนนะเราก็ต่อด้วยซูเราะห์อันนิสาต่อไป นะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะพี่น้องเรียนรู้ความหมายของอัลกุรอานทำความเข้าใจคัมภีร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามเป้าหมายที่พระองค์ได้ ประทานอัลกุรอานมาให้กับเราเพื่อให้เราได้ทำความเข้าใจให้เราได้รู้ความหมายของอัลกุรอานเพราะฉะนั้นการรู้ความหมายของอัลกุรอานคือสิ่งที่เป็นหลักนะเป็นหลักของมุมินในการเรียนรู้คัมภีร์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่าในการที่เราได้เป็นผู้ที่ศรัทธา อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่าวะอินนะมินอะฮลิลกิตาบ ละมัยยุมินุบิลลาฮ์วะมาอุนซิละอิลัยกุม วะมาอุนซิละอิลัยฮิมคอชิอีนะลิลลาฮ์ลายัชตะรูนะบิอายาติลลาฮิซะมะนันกอลีลา อุลาอิกะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมอินนัลลอฮะซะรีอุลฮิซาบ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศบิรูวะซาบิรูวะรอบิตูวัตตักุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูน สองอายะสุดท้ายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ใน อายะที่199แล้วก็200นี้ว่าวะอินนะมินอะฮลิลกิตาบเมื่อวานเราได้ เริ่มต้นในอายะนี้กันไปนิดนึงนะเกี่ยวกับ เรื่องราวของชาวคัมภีร์ที่ ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าวะอินนะมินอะฮลิลกิตาบ แท้จริงมีชาวคัมภีร์บางกลุ่มนะหรือว่าชาวคัมภีร์บางคน ละไมยุมินุบิลละห์ก็ยังมีคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ วะมาอุนซิละอิลัยกุมแล้วศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานมาให้กับพวกเจ้า ก็คืออะไรฮะคือคัมภีร์อัลกุรอานมีชาวคัมภีร์บางคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แล้วศรัทธาต่ออัลกุรอานพี่น้องการศรัทธาของชาวคัมภีร์คือการศรัทธาที่ ต้องเป็นการศรัทธาที่ ครอบคลุมถึงการศรัทธาการยอมรับในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการยอมรับในกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมา เวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทำการ ส่งนบีมูซามาให้กับพวก บันิอิสราเอลพวกยะฮูดในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นชนชั้นทาส ที่ถูกอะไรฮะถูก ฟิรเอาน์เนี่ยนะกดขี่ถูกฟิรเอาน์เนี่ยใช้เยี่ยงทาสที่อียิปต์และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ให้นบีมูซาเนี่ยมาพาพวกเขารอดพ้นจากการกดขี่ข่มเหงของฟิรเอาน์ออกมา แต่พอเวลาที่ไป พาเขาข้ามทะเลแดงไปอยู่ที่แดนในดินแดนแถบภูเขาตูรซีนีน ก็ได้เกิดการฝ่าฝืนนบีมาเรื่อยๆนะมีการ อะไรฮะคัดค้านในสิ่งที่ท่านนบีได้นำมามีการฝ่าฝืนในสิ่งที่ท่านนบีได้ใช้มีการ จนกระทั่งเป็นที่รู้กันนะพวกบันิอิสราเอลเนี่ยเป็นพวกที่ชอบถามมากเพื่ออะไรฮะเพื่อ จะทำให้นบีของเขาเนี่ยอะไรฮะไม่สามารถที่จะทำการสอนพวกเขาได้ทำการเอาอะไรมาให้กับพวกเขาได้ จนกระทั่งว่า บอกกับนบีมูซาว่าให้เราได้เห็นอัลลอฮ์แบบ ตรงๆเลยนะ แล้วเราก็จะศรัทธา นี่คือการฝ่าฝืนของพวกบันิอิสราเอลอันนี้คือกลุ่มชนของนบีมูซาพอเวลานบีมูซาเสียชีวิตไปพวกเขาก็ยังมีกลุ่มชนที่อะไรฮะยืนหยัดในคัมภีร์ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวนะว่าอินนะมินอะฮลิลกิตาบละมัยยุมินุบิลลาห์มีชาวคัมภีร์บางคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ได้ส่งนบีอีซามานะพอหลังจากนั้นเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งนบีอีซามาแล้วนบีอีซาก็ทำการดะวะพวกเขา ทำการสอนพวกเขาคนที่ศรัทธาต่อนบีอีซา ก็ศรัทธาส่วนบางคนไม่ศรัทธาต่อนบีอีซาแล้วก็บอกว่าเราพอเพียงในคัมภีร์นี้พระองค์จึงบอกว่าวะอินนะมินอะฮลิลกิตาบละมัยยุมินุบิลลาห์วะมาอุนซิละอิลัยกุมและพอเวลาหลังจากนบีอีซาอัลลอฮฺตะอาลาก็ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาทีนี้หลังจากที่ ได้มีกลุ่มชนที่ศรัทธาต่อนบีมูซา ก็คือพวกยิวและกลุ่มชนที่ศรัทธาต่อนบีอีซาก็คือพวก คริสเตียน สองกลุ่มนี้เป็นศัตรูซึ่งกันและกันและมีการรบราฆ่าฟันมีการทำสงครามกันมาดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลบุรูจว่า วะมานะกมูมินฮุมอิลลาอัยยุมินุบิลลาฮิลอาซีซิลฮะมีด พวกยิวเนี่ยไม่ได้ทำการเผาพวกคริสเตียนไม่ได้ทำการขุดคูและจับพวกคริสเตียนโยนลงไปในหลุมที่ มีเปลวไฟเนี่ยนอกจากอายุมินูบิลลาฮิลอาซีซิลฮะมีดนอกจากว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นยิวได้ทำการทำร้ายพวกคริสเตียนเพราะว่า เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พอเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งมาก็มีชาวคัมภีร์ก็คือคริสเตียนแล้วก็ยิวที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ยอมรับหนึ่งในนั้นคืออับดุลลอฮ์บินสลาม คนที่ศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เปลี่ยนชื่อจากการเป็นยิวเป็นคริสเตียนกลายเป็นอะไรเป็นมุสลิม ที่ศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นคนที่ศรัทธา ยุมินุบิลลาห์วะมาอุนซิละอิลัยกุมและศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับเจ้าก็คือคนกลุ่มนี้พี่น้อง คนชาวอัลกิตาบที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะมาอุนซิละอิลัยฮิมและศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานมาให้กับพวกเขาหมายความว่าถ้าหากว่าเขาศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แสดงว่าการศรัทธานั้นมาจากการที่เขาศรัทธาต่อคัมภีร์ของเขาก็คือคัมภีร์เตารอตแล้วก็อินญีลเพราะในนั้นเนี่ยมีการบอกนะ มีการบอกถึงการมาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าก่อนที่ท่านนบีถูกแต่งตั้งมาเนี่ย ชาวยิวที่นครมะดีนะห์เนี่ยคอยบอกกับชาวอาหรับว่าเดี๋ยวจะมีนบีที่มาจากกลุ่มชนพวกเจ้า จะถูกส่งมา ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่ายะริฟูนะฮูกะมายะริฟูนะอับนาอะฮุมพวกเขาทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่รู้จักลูกๆของพวกเขาเองนั่นแหละหมายความว่ารู้ดีว่าท่านนบีถูกแต่งตั้งมาแต่พอนบีถูกแต่งตั้งมา พวกเขาก็ ทำการปฏิเสธเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะในวันนี้เนี่ยเราบอกว่าเราศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรายอมรับในการเป็นนบีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยอมรับในอัลกุรอานแต่พอเวลาอะไรฮะพอเวลาที่มีคนเอาคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับเรา ว่าในหลักการอิสลามมีคำสอนจากท่านนบีจากหะดีษบอกว่าแบบนี้ ท่านนบีปฏิบัติไว้แบบนี้มีหลักการบอกว่าแบบนี้เราเป็นยังไงฮะถ้าเราเป็นเหมือนพวก อะห์ลุลกิตาบพวกชาวคัมภีร์เราก็จะปฏิเสธในหลักการทั้งที่ในคำพูดของเราเนี่ยบอกในการยอมรับว่าท่านนบีเนี่ยถูกแต่งตั้งมา ท่านนบีเนี่ยคือนบีแต่ในการปฏิบัติ เราไม่ยอมรับในการปฏิบัติ ในอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาลงมาเพื่อเป็นการเตือนบรรดามุมิน เตือนบรรดาผู้ที่ศรัทธาว่าในหนึ่งในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลา ได้ตำหนิพวกยิวเนี่ยตำหนิพวกอะห์ลุลกิตาบเนี่ยว่าอะไรครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะ อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกได้ชมเชยพวกเขาว่าศรัทธาต่ออัลเลาะห์วะมาอุนซิลอะลัยกุมและศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานให้กับพวกเจ้าคือศรัทธาในอัลกุรอานวะมาอุนซิลอิลัยฮิมแล้วศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาให้กับพวกเขา ก็คืออะไรฮะคัมภีร์เตารอตคัมภีร์อินญีล แล้วก็ศรัทธาต่อมุอญิซาตต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานลงมาให้กับนบีมูซานบีอีซา คอชิอีนะลิลละห์มีการนอบน้อมต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ลายัชตะรูนะบิอายาติลลาฮิซะมะนังกอลีลา คนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ซื้อ ไม่ซื้อด้วยกับอายะของอัลเลาะห์คือไม่เอาอายะของกุรอานไม่เอาอายะไม่เอา คัมภีร์ของอัลเลาะห์เนี่ยไปซื้อด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อยหมายความว่าไม่เอาหลักการไปขาย ไม่เอาหลักการเนี่ยไปเป็นราคาในการซื้อเพื่อได้ผลตอบแทนมาเพียงเล็กน้อยพี่น้องอ่ะ คือในโลกดุนยาเนี่ยไม่ว่าเราจะได้มากเท่าไหร่ มันก็คือเล็กน้อย เพราะดุนยาเนี่ยมันเทียบกับอะไรไม่ได้เลยนะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ลายัชตะรูนะบิอายาติลลาฮิซะมะนังกอลีลาเขาจะไม่ซื้อด้วยกับ อายะของอัลลอฮ์ จะไม่เอาไปซื้อเพียงแค่ผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยเพียงแค่ราคาเพียงเล็กน้อยซะมะนังกอลีลา และพระองค์ ได้กล่าวถึง ผลตอบแทนที่พวกเขาจะได้รับก็คืออูลาอิกะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมคนเหล่านี้เนี่ยละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมพวกเขาทั้งหลายจะได้รับ ผลตอบแทน ละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมพวกเขาจะรับผลตอบแทนณที่ผู้อภิบาลของพวกเขา อินนัลลอฮะซะรีอุลฮิซาบแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ทรง ทำการตอบแทนทำการสอบสวนอย่างรวดเร็ว พระองค์ยกตัวอย่างกับกลุ่มชนที่ได้มีศรัทธาต่อพระองค์ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยการศรัทธาของเราจะต้องไม่ใช่การศรัทธาเพียงแค่ผิวเผิน แต่ต้องเป็นการศรัทธาในการยอมรับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานลงมาการที่เราบอกว่าเราศรัทธาเนี่ยเราศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลามี เราศรัทธาว่าท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือนบีเราศรัทธาว่าคัมภีร์อัลกุรอานคือคัมภีร์ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประทานลงมาไม่มีการปฏิเสธ แต่การศรัทธาของเราคืออะไรนะพี่น้องการศรัทธาของเราเป็นการยอมรับในบทบัญญัติที่อัลลอฮฺได้วางมาในอัลกุรอานหรือเปล่า เราได้เรียนรู้กันมาเนี่ยตั้งแต่ในตอนต้นของซูเราะห์บะเกาะเราะห์ จนกระทั่งว่าวันนี้เราจบซูเราะห์อาลอิมรอน ซึ่ง เกือบจะครบ4ยุซนะที่เราได้เรียนรู้กันเนี่ยนะเกือบจะ4ยุซนะ ถามว่าเราได้บทเรียนอะไรจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์เราได้คำสอนอะไรจากที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการเตือนเรามา แล้วเราได้นำมาสู่การปฏิบัติได้บ้างไหมพี่น้องฮะนี่คือส่วนหนึ่งที่เราได้เรียนไปและยังมีสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีแบบอย่างที่ท่านนบี ได้วางมาให้กับเราแล้วมีรูปแบบในการปฏิบัติที่ท่านนบี ได้สอนเราแล้วท่านนบีได้ วางรูปแบบที่เราเรียกว่าซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้อง การที่เราอยากจะเป็นหนึ่งในคนค้นคว้าเนี่ย เราต้องเป็นคนที่พร้อมในการที่จะปฏิบัติตามซุนนะห์ท่านนบีเพราะเวลาที่เราเรียนรู้มาแล้วเนี่ยแล้วเราก็สร้างกำแพงในการปฏิบัติหมายความว่าเราสร้างกำแพงในการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่เราฟัง เพียงแค่เท่านั้นแต่เราต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขอพระองค์ทรงให้เราเนี่ยเป็นคนที่อะไรฮะยัสตะมิอูนัลกอลฟะยัตตะบิอูนะอัฮซะนะให้เราเป็นคนที่ได้ยินคำสอนแล้วก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่อะไรฮะสิ่งที่ดีที่สุดหมายความสิ่งที่ดีที่สุดในคำสอนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงทำการสอนเรามาให้เราได้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดไปสู่การปฏิบัติ พระองค์ทรงตรัสต่อมาว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศบิรู วะซาบิรู วะรอบิตูวัตตะกุลลอฮ์ละอัลละกุมตุฟลิฮูนโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลาย อิสบิรู จงอดทน วะซาบิรู และจงช่วยกันให้อดทน วะรอบิตู และจงอะไรฮะยืนหยัดอยู่ตรงในการปกป้องชายแดนวัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูนและจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่ ตุฟลิฮูนประสบความสำเร็จนะเรามาดูความหมายที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอายะนี้ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายอัลลอฮ์ตะอาลาทรงบอกกับบรรดาผู้ที่มีอีหม่านหมายความว่าเป็นการสะกิดใจกับบรรดาผู้ที่มีศรัทธากับบรรดามุมินบรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายเนี่ยยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายหมายความเป็นการเตือนคำสอนที่พระองค์ได้สอนบรรดาผู้ที่มีศรัทธาว่าคุณมีศรัทธาแล้วนะในวันนี้ในบางอายะเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาสอนกับบรรดาผู้ที่อะไรฮะกับมนุษย์ทั่วไป พระองค์จะตรัสว่ายาอัยยูฮันนัสโอ้บรรดามนุษย์ทั้งหลายแต่ในอายะนี้พระองค์ได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายอิบนุมัสอูดได้บอกว่าเวลาที่พวกเจ้าได้ยินคำสอนของอัลลอฮ์ตะอาลาที่พระองค์ทรงตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายอัศฆีอะลัยฮิซัมอัก อิบนุมัสอูดได้บอกว่าให้ตั้งใจเงี่ยหูฟังเลย เพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าหากว่ามีการเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่คำอิบนุมัสอูดได้บอกว่าถ้าไม่ใช่คำสั่งมันก็จะต้องมีอะไรมาห้าม เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจฟังว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงบอกอะไรกับเรากำลังสั่งอะไรกับเราและกำลังห้ามอะไรกับเรา นะแต่ในอายะนี้อัลลอฮฺได้บอกอิสบิรู พวกเจ้าทั้งหลายจงอดทน สอนให้เราอดทนความอดทนในบรรดาอุลามะบรรดานักวิชาการได้บอกว่ามีแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกัน คือ1การอดทนต่อการตออะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอดทนต่อการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งใช้ เพราะฉะนั้นพี่น้องในการปฏิบัติอิบาดะห์ทุกอย่าง ทุกอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ได้วางบทบัญญัติมาเนี่ยต้องใช้ความอดทน ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การถือศีลอด การจ่ายซะกาต การทำฮัจญ์คือเมื่อเราได้เป็นหนึ่งในคนที่ต้องทำอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ใดเนี่ยเราจะรู้ว่าในการปฏิบัติเนี่ยมีการอดทน แม้กระทั่งการตื่นละหมาดซุโบฮ์พี่น้อง ต้องใช้การอดทนในการตื่นละหมาดให้ตรงเวลา ละหมาดในตามรูปแบบที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางมานะการยืนหยัดในการละหมาดมักริบในการละหมาดอิชาหรือว่าในการละหมาดในช่วงกลางวันที่เรากำลังทำงานอยู่ แล้วเราต้องปลีกเวลาออกมาละหมาดนั่นก็ต้องใช้ความอดทนการถือศีลอดที่เพิ่งจะผ่านมาทุกคนต้องใช้ความอดทนในการถือศีลอดในการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาการจ่ายซะกาตถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีเงินทรัพย์สมบัติ ครบจำนวนแล้วก็ครบรอบปีเนี่ย ต้องใช้ความอดทนในการยอมรับในบทบัญญัติของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็เอาเงินซะกาตเนี่ย จ่ายออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลา การทำฮัจญ์ต้องใช้ทั้งความอดทนในทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านการเสียสละในทรัพย์สินที่เราจะได้ ไปทำฮัจญ์ที่เป็นวาญิบที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาเพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งอดทนในการปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาและอิบาดะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์ใดก็ตามพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการเชือดกุรบานที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็ต้องใช้ความอดทนในการเสียสละในการทำอิบาดะห์ ประการที่สองอดทนต่อการยับยั้งตัวเองให้ออกห่างจากมะซียะห์ ยับยั้งตัวเองออกห่างจากมะซียะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ทรงห้ามพวกเรา ทุกคนจะมีอะไรฮะจะมีสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เราจะต้อง อดทนคือบางคนเนี่ยพอเวลามองเวลาคุยเรื่องของการอะไรนะเรื่องการดื่มเหล้า มองว่าใกล้ตัวมาก เขาบอกว่าการที่เขาจะดื่มเหล้าเนี่ยยากมากแต่สำหรับบางคน ที่เพิ่งจะเข้ามาเข้าใจความหลักการอิสลามต้องอดทนในการที่ยับยั้งตัวเองบางคนต้องอดทนในการที่จะต้อง ไม่ซื้อหวย บางคนเคยชินชากับการซื้อหวยอย่างมาก จนกระทั่งว่าเวลาที่มีใครคุยเรื่องซื้อคุยเรื่องในการซื้อหวยเนี่ยนะเขาจะมีความต้องการในการซื้ออย่างมากนะ แล้วก็พยายามที่จะจนกระทั่งว่าพี่น้องครับในบาปต่างๆเนี่ยมันจะเรียกร้องพี่น้องของมัน ความดีก็เหมือนกันความดีเนี่ยมันจะเรียกร้องพี่น้องของมันเพราะฉะนั้นบาปเวลาที่เราซื้อหวยเนี่ยบางครั้งเราไปอะไรฮะ ไปจนกระทั่งว่ามีการทำชิริกโดยที่ไม่รู้ตัว ว่าอะไรฮะ คือคนที่เขา หมกมุ่นอยู่กับบาปตรงนี้เนี่ยนะซื้อหวยดูหมอฟังคนนั้นฟังคนนี้จนกระทั่งว่ามีการเอามาจากในฝันเอามาจากหมอดูเอามาจากหมอเดาเอามาจากคนต่างศาสนาเอามาจากอะไรจนกระทั่งว่าเราทำบาปอันนั้นทำบาปอันนี้ และท้ายที่สุดแล้วเราก็กลายเป็นคนที่อะไรครับ มีจุดสีดำอยู่ในหัวใจของเราจนกระทั่งว่าเรากลายเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามไว้อดทนจากมะซียะห์อดทนจากบาปที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางมา ทรงห้ามเอาไว้ วะซอบิรู และพระองค์ใช้คำว่าวะซอบิรู ความอดทนอีกหนึ่งอย่างก็คืออดทนต่อกอฎอกอดัรอดทนประการที่3นะประการที่1อดทนในการ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ประการที่2อดทนจากการ ละทิ้งสิ่งที่เป็นความชั่วประการที่3อดทนต่อสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ กำหนดเอาไว้ ก็คืออดทนต่อกอฎอกอดัรที่พระองค์ได้ทรงวางมาเพราะฉะนั้นสิ่งประการสุดท้ายเนี่ยนะอดทนต่อสิ่งที่เรา อะไรฮะเราถูกกำหนดมาอดทนต่อสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดมาเพื่อทำการทดสอบเรา ว่าเราจะอดทนหรือว่าเราจะเป็นคนที่ไม่รู้จักการอดทนเพราะนั้นอดทนทั้งสามพี่น้องฮะ วะซอบิรู และ ตักเตือนกันให้อดทนคือช่วยกันให้อดทนนะหมายความว่าการอดทนเนี่ยเราจะอดทนอยู่คนเดียวไม่ได้แต่เราต้อง ต่างฝ่ายต่างมาช่วยกันให้อดทนวะรอบิตู และพระองค์ก็ได้กล่าวถึงอะไรฮะกล่าวถึงคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนกลุ่มที่ ดูแลชายแดนของ อิสลามวะรอบิตูก็คือจงอะไรฮะจงริบาตคือการที่จงอยู่ จงเฝ้าชายแดนอย่าให้ศัตรูมันบุกเข้ามา วะรอบิตู วัตตะกุลลอฮ์ และจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ความยำเกรงการตักวาในความหมายท่านต้อนบินฮะบีบได้บอกเอาไว้ก็คืออะไรฮะอันตะอามัลบิตออะติลละห์การที่เจ้าปฏิบัติ ต่อการตออะห์ต่ออัลลอฮ์อาลานูริมมินัลลอฮ์บนรัศมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือตามกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ รอจาอัสวาบิลลาห์โดยที่มีความหวังในผลบุญจากอัลลอฮ์ตะอาลาวันตัตรุกะมะซียะตัลลอฮ์วะตัรกุลลิมะซียะติลลาห์และการทิ้ง บาป นะการทิ้งสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ อาลานูริมมินัลลอฮ์บนรัศมีของอัลลอฮ์เช่นกันหมายความว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งไหนเป็นบาป ให้ดูจากแสงสว่างที่อัลลอฮ์ได้วางมาคือจากกุรอานจากหะดีษไม่ใช่ดูจากความรู้สึกของเราหรือไม่ใช่ดูจากความรู้สึกของสังคมแต่ให้ดูจากกิตาบุลลอฮ์แล้วก็ดูจากซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคีฟะตะอาซาบิลละห์ทิ้งมะซียะห์ ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมาโดยที่มีความกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความหมายที่ท่านต้อนบินฮะบีบได้ให้เอาไว้ตรงนี้นะเป็นความหมายที่บรรดาอุลามะได้เอามาใช้และบรรดาอุลามะ ได้ชมเชยความหมายอันนี้ว่าเป็นความหมายที่ครอบคลุมหนึ่งในนั้นก็คืออิบนุตัยมียะห์หนึ่งในนั้นคือท่านอิหม่ามอัลซะฮะบี วัตตะกุลลอฮ์และจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอัลละกุมตุฟลิฮูนหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะ ตุฟลิฮูนฟาลาห์คำว่าฟาลาห์มาตุฟลิฮูนมีกล่าวในกุรอานหลายที่มากและมีกล่าวไว้ในคำเรียกร้องในคำอาซานถ้าหากว่าเราได้พยายามเข้าใจความหมายพี่น้องฮะในสิ่งใดก็ตามที่อิสลามได้ให้เราได้ปฏิบัติอย่างบ่อยหรือมีการเรียกร้องมีการใช้คำนั้นอย่างบ่อยเนี่ยให้เรารู้ว่าความหมายนั้นเนี่ยมันสำคัญ ดังที่อัลลอฮ์ว่าฮัยยะอะลัลฟาลาห์ในอาซาน จงมาสู่ความสำเร็จ พระองค์ใช้ในการเรียกการละหมาดฮัยยะอะลัสศอลาห์ฮัยยะอะลัลฟาลาห์จงมาสู่การละหมาดจงมาสู่ความสำเร็จแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าในการละหมาดมีความสำเร็จอยู่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้ทำการเรียกร้องกันเพราะนั้นเวลาที่การอาซานมาถึงว่าฮัยยะอะลัสศอลาห์ฮัยยะอะลัลฟาลาห์จงมาสู่ชัยชนะมาสู่ความสำเร็จหมายถึงความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาแล้วในโลกอาคิเราะห์เพราะนั้นการละหมาดคือสิ่งที่พาเราสู่ความสำเร็จและในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเกณฑ์ในการสำเร็จก็คืออะไรฮะ จงอดทน และตักเตือนกันให้อดทน แล้วก็จงดูแลชายแดนตะเข็บชายแดนของ อิสลาม วัตตะกุลลอฮ์แล้วก็จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลาละอัลละกุมตุฟลิฮูนหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่อะไรฮะประสบความสำเร็จความสำเร็จทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์โลกดุนยาคือเราได้อยู่ อย่างบนโลกดุนยาอย่างมีเกียรติและสามารถที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนโลกดุนยาได้นี่คือความสำเร็จและสำเร็จในโลกอาคิเราะห์คือการที่เราประสบความสำเร็จในการที่ผ่าน ด่านต่างๆในวันกิยามะห์ไปได้ข้ามสะพานซิรอตัลมุสตะกีมผ่านกอนตอเราะห์แล้วก็ไปสู่สวรรค์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เตรียมไว้ให้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามาลาอินุรออัตวะลาอุซุนุนซะมิอัตวะลาคอตรอะลากอลบิบะชัรเป็นสิ่งที่สายตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินและก็จินตนาการของเราก็ ไม่มีทางที่จะไปถึงได้เราจะไปถึงได้ก็ต่อเมื่อเราไปเหยียบในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นขอให้เราและท่านได้เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราก็จบซูเราะห์อาลอิมรอนแล้วก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์